ดูสภาพพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกกไซก็ช่วยกันประกอบอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านท่ามะกล้วยหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 9 ตำบลวัดป่าอำเภอหล่มสักหลังจากแม่น้ำป่าสักเนี่ยกัดเซาะคันกั้นน้ำขาดก็ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแบบนี้ครับ ส่วนในพื้นที่ตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่ารวมทั้งอำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลยก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วกว่า100หลังคาเรือน ส่วนแม่น้ำป่าสักเมื่อวานนี้รวมไปถึงลำน้ำสาขาต่างๆก็มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์เองก็ต้องประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในอำเภอหล่มสักเตรียมความพร้อมกับฝนที่จะตกหนักในช่วงวันศุกร์นี้ก็คือ 26 กันยายนไปจนถึงช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ขยับไปดูในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันต่อครับที่อำเภอบางระกำได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงครับโดยเฉพาะปากทางเข้าบ้านคลองปลากายชาวบ้านก็เริ่มทยอยนำเอารถยนต์มาจอดหนีน้ำท่วม บางส่วนต้องแก้ไขปัญหาในการนำรถอีแต๊กมาใช้แทนรถยนต์เพื่อป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมสูงระหว่างทางเข้าหมู่บ้าน ถ้าไปดูการระบายน้ำบริเวณประตูระบายน้ำตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกแม้ว่าจะมีการทำการหน่วงน้ำเอาไว้ในทุ่งบางระกำโมเดลแต่ว่าระดับน้ำที่สูงมากกว่า 3 เมตรก็ทำให้มีน้ำบางส่วนไหลทะลักออกมาตามซอกประตูระบายน้ำที่ยังปิดไม่สนิทส่งผลทำให้มีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วกว่า 1,051 ไร่ แล้วก็คาดการณ์ว่าหากฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกความเสียหายก็อาจจะขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อย่างน้ำท่วมเนี่ยมันก็ท่วมอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วพี่แต่สิ่งที่อยากได้คืออยากได้ถนนให้มันสูงกว่าเนี้ยจากเนี้ยถึงหมู่บ้านเพราะว่าในตัวหมู่บ้านนะคือมันไม่ท่วม
อืม อืม ครับ อ๋อมันเป็นระหว่างทาง
ใช่ครับ แต่ในตัวหมู่บ้านเนี่ยไม่มีท่วมเลย
อืม
คือระดับน้ำปีที่สูงสุดก็ไม่ท่วม
อืม
ก็คือเนี่ยถ้ายกตรงเนี้ยสักเมตรหนึ่งน่าจะพ้นอยู่
อืม
ดูที่จังหวัดน่านกันหน่อยนะครับชาวบ้านปางหกตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้เตรียมความพร้อมในการอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมสูงเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงเพราะว่าจุดนี้ชุมชนแห่งนี้อยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขามีความลาดชันและในพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องทุกวันครับเจ้าหน้าที่ก็เลยกลัวว่าอาจจะเกิดดินสไลด์สร้างความเสียหายกับชาวบ้านในพื้นที่ได้เบื้องต้นทางอำเภอได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยไปสำรวจพื้นที่หากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องก็ขอให้เคลื่อนย้ายประชาชนทันทีครับ
กังวลครับ เพราะว่าแขวงการทางก็ย้ายออกไป24กว่าหลังแล้ว ตอนนี้แล้วก็ผู้ที่อยู่เนี่ยครับผมว่าบริเวณนี้เสี่ยงภัยมาก ผมก็กลัวดินถล่มเพราะว่ามันมีรอยแตกแยกข้างบน นี่นะ
อุดรนะเขาพี่ปอหน้าเติมมาปะ
ไปพื้นที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมทีมข่าวไทย PBS ไปสำรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่บ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีใช้เรือท้องแบนของปภ.เขต 14 ค่ะตรวจสอบน้ำท่วมซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำท่วมซ้ำซากค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือม.ราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาอุดรธานีหรือว่าเช่าห้องพักชั่วคราวระหว่างตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมก็ไปพบบ้านเลขที่ 379 หมู่ที่ 11 เปิดเป็นร้านกาแฟกลางน้ำน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่า 1 เมตรเจ้าของร้านก็คือนางสาวศิรพัฒน์บุญจันทร์อายุ 47 ปีเธอยังขายอยู่นะคะยังขายกาแฟยังขายน้ำปั่นอยู่ลูกค้าเนี่ยก็มาอุดหนุนบางรายก็นั่งเรือแล้วก็แวะมาซื้อกันแบบนี้ค่ะนางสาวศิรพัฒน์ก็บอกนะคะว่าเธอกลับจากพัทยามาดูแลพ่อแม่แล้วก็เปิดร้านกาแฟได้สักประมาณ 2 ปีขายได้ไม่มากนะคะวันละไม่กี่แก้วแต่ยืนยันว่าสู้ต่อไปดีกว่าอยู่นิ่งๆค่ะ
คือลอกคลอง <laughs> ทำท่อระบายน้ำหรือว่าทำคันคูหรือว่าขุดให้มัน
อืม อืมอืมอืม
ลอกคลองเนาะให้มันน้ำสะดวกขึ้นเพราะว่าการที่น้ำท่วมมันเอ่อขึ้นมาไงคะ
ครับ ครับ
มันไม่ได้ว่าท่วมโดยภัยธรรมชาติปกติอะที่หนูมาอยู่ก่อนที่หนูมาอยู่เนี่ยมันจะ4 ปีครั้งหนึ่ง
ครับ อืมอืม
แต่ตอนนี้มันท่วมทุกปี
อืม
หนูก็ไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าพอมาอยู่หลังๆหนูเริ่มทราบแล้วคือคลองมันตันหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็ไม่มีการระบายน้ำที่ดี
มาปลูกบ้านที่นี่นานแล้วยังครับ
หนูปลูกมา10 ปีแล้วค่ะแต่เพิ่งมาอยู่ตอนโควิด
10ปี
แล้วก็คุณพ่อป่วยก็เลยมาดูแลคุณพ่อ
อ๋อ
ขณะเดียวกันมีชาวบ้านบางครอบครัวขอเรือออกจากพื้นที่เพื่อเดินทางกลับไปทำงานต่างประเทศนะคะส่วนผู้ประสบภัยในศูนย์ช่วยเหลือบ่นซ้ำซากบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมติดกัน 3-4 ปีบ้านเรือนเสียหายอยากจะให้รัฐบริหารจัดการน้ำอย่างจริงจังค่ะข้อมูลล่าสุดระดับน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลสามพร้าวส่งผลกระทบ 175 ครัวเรือนหลายบ้านอยู่ในที่ดินสาธารณะไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็ยังต้องลุ้นพายุปลายปีด้วยนะคะว่าจะซ้ำเติมพวกเขาอีกหรือไม่ค่ะ มาดูที่ภาคกลางกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมภาคกลางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะที่อำเภอบางบานบางจุดยังวิกฤตนะคะบ้านบางหลังต้องอยู่กับน้ำท่วมสูง อาศัยพายเรือเข้าออกบ้าน นางพระพลึงด้วงขาววัย 49 ปีเป็นผู้ประสบภัยอยู่พื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลวัดตะกูก็พาทีมข่าวไปดูชีวิตที่ต้องไปอาศัยอยู่ริมถนนไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากบ้านเธอถูกน้ำท่วมจนมิดหลังคาอพยพลูกหลานรวม 5 ชีวิตเนี่ยค่ะไปอยู่ริมถนนก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อท่วมมานานยัง
ก็จะเป็นเดือนแล้วค่ะ
อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
ทำไงก็ยกของขึ้นสูงได้ขนาดนี้อะค่ะแล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
ค่ะ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยารายงานนะคะว่าขณะนี้มี 10 อำเภอที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งและอยู่ระหว่างการสำรวจให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะส่วนการระบายน้ำทางกรมชลประทานมีการปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาจาก 2,200 เหลือ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งคาดว่าจะช่วยลดผลกระทบในพื้นที่ท้ายเขื่อนลงได้บ้างนะคะ